สบายดีสบายดี เอฟ ซี มาทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้ข้อยก็พามาอ่าไหว้ธาตุเนาะวัดพระธาตุโพน อยู่เมืองอ่าไชภูทองนี่แหละเนาะเป็นวัดที่อ่าที่มีชื่อเสียงเนาะมีชื่อเสียงโด่งดังในตอนนี้ เนาะเว้าง่ายๆก็เป็นที่พึ่งทางใจของชาวพุทธทั้งหลาย ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษเนาะทุกคนเนาะ ที่ว่าอ่า แขกเนาะ แขกทางไกลไทยทางอื่นบ่ว่าแต่เป็นคนอ่าประเทศลาว หรือว่าต่างประเทศเนาะก็คือประเทศ ใกล้เคียงของพวกเรานี่แหละมื้อนี้เพิ่นก็มา ขอพรเนาะหลายเป็นจำนวนหลวงหลายเนาะ พากัน อ่าซื้อดอกไม้ดอกตอกแล้วก็ จุดธูปปักเทียนแล้วก็เข้าไปขอพร แล้วแต่ผู้สิขอเนาะนำองค์พระธาตุเจ้าเจ้าแถงคำเหลืองผู้ศักดิ์สิทธิ์ถือว่าผู้ข้าเองก็ถือว่าเชื่อถือว่าซั่นซะ เชื่อถือ เป็นที่พึ่งทางใจเลยแหละเนาะ แต่นี่ก็ ทุกๆเนาะทุกๆวันศีล เนาะ คนก็สิมาหลวงหลายภายมากแบบคือเราเห็นนี่แหละเนาะ อ่ามาไหว้มาขอพร มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษเด้เป็นมื้อวันศีล อ่าวันศีลอันมื้อเข้าพรรษาพร้อมเนาะทุกคน บางคนก็มาบะมาบน อ่ามาขอพร เนาะ อ่าตามมา แล้วแต่ว่าซั่นซะไผอยากขอพรแบบใดก็แล้วแต่ของไผของมันเนาะแล้วแต่สิขอพร บางคนก็มาแก้บะ หรือว่ามาบะต่อว่าซั่นซะ ไผเห็นผลเห็นหยังเวลาเรามาบะไว้เราเห็นผลแล้วเราก็มาแก้